สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Blacklisa Channel นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตเรื่องราวสัญญาของ Blackpink กันนะครับเพราะในวันนี้มีความเคลื่อนไหวออกมาทางสื่อของเกาหลีใต้เนี่ยได้ออกมาพูดถึงสัญญาของ Blackpink กันแล้วนะครับแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยยังไม่มีการ confirm ใดๆ จากการรายงานได้บอกเอาไว้นะครับว่าวันที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยมีการระบุรายงานออกมาว่าโรเซ่ member จาก Blackpink นั้นได้มีการเซ็นสัญญาหรือว่าลงนามในข้อตกลงนะครับเพื่อที่จะต่อสัญญากับทางค่ายเรียบร้อยแล้วเป็นสัญญาพิเศษของโรเซ่เองนะครับกับ วาย จี Entertainment แต่ว่าในส่วนของ member อีก สาม คนในวง Blackpink นั้นเนี่ยนั่นก็คือจีซูเจนนี่แล้วก็ลิซ่านะครับในตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้มีการออกมาเปิดเผยว่าเซ็นสัญญาแล้วหรือเปล่าต่อสัญญาไหมนะครับเป็นเพียงแค่บอกว่ากำลังหารือแล้วก็มีการปรึกษากันอยู่ในช่วงสุดท้าย โดยกลยุทธ์ต่างๆของ วาย จี ที่จะนำมาแบบเสนอให้สาวๆทั้ง สาม คนเนี่ยว่า เอ๊ะถ้าแบบนี้ล่ะโอเคไหม ถ้าข้อตกลงสัญญาเป็นแบบนี้จะโอเคหรือเปล่า หรือว่ากลยุทธ์สุดท้ายนะครับที่กำลังประชุมกันอยู่ในตอนนี้เนี่ยก็คือแยกกันออกจากวง แต่ว่ายังสามารถที่จะกลับมาทำงานร่วมกันได้ ถึงแม้ว่าจะไปอยู่ค่ายอื่นที่ไม่ใช่ วาย จี แต่ว่าเวลาที่จะรวมตัวกันเนี่ยก็สามารถกลับมารวมตัวกันได้ในนาม Blackpink แต่ว่าต้องใช้เวลาประมาณ หก เดือนถึง หนึ่ง ปีนะครับเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของ Blackpink ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเมื่อเป็นข่าวออกไปก็ทำให้แฟนๆว้าวุ่นกันมากๆเลยนะครับว่าอ้าวสรุปยังไงกันแน่โรเซ่ต่อสัญญาและ สาม คนยังไม่ต่อหรอหรือว่าจะเป็นยังไงและ Blackpink ถ้าหากว่าไม่อยู่ค่ายเดียวกันต่างคนต่างอยู่กันคนละค่ายและพอรวมตัวกันเนี่ยจะว่างหรือเปล่าจะมาอยู่ด้วยกันได้จริงๆไหมเป็นยังไงกันแน่ในข้อสัญญานี้นะครับเหมือนว่าในตอนนี้เนี่ยทาง วาย จี จะมีการออกมาแถลงการบอกว่ายังไม่มีการยืนยันเกี่ยวกับการต่อสัญญาของ Blackpink แล้วก็การพูดคุยนั้นเนี่ยยังดำเนินต่อไปอยู่ในตอนนี้เรื่องของโรเซ่เนี่ยก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าจะใช่จริงๆหรือเปล่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมกับการออกมาพูดถึงในตอนนี้ยิ่งทำเอาแฟนๆเนี่ยงงกันไปใหญ่เลยนะครับว่าเอ้าถ้าหากจีซูกับเจนนี่ไม่ต่อแต่ว่ายังรับงานเดี่ยวได้เลยและลิซ่าล่ะทำไมถึงไม่มีงานเดี่ยวที่แบบว่าเอ้ยเป็นในนามของ เหมือนแบบเป็น Blackpink เลยถ้าหากไม่นับที่ Crazy Horse ที่ลิซ่าเนี่ยเหมือนจะรับงานนี้เองจากการรายงานเนี่ยมีการบอกเพิ่มด้วยนะครับว่าลิซ่าเจนนี่จีซูนั้นเนี่ยอาจจะต้องอยู่กับ Blackpink ต่อไปใช้ระยะเวลาประมาณ หก เดือนถึง หนึ่ง ปีกันเลยเหมือนว่าข้อตกลงจะยังไม่สมบูรณ์แบบก็เลยเป็นสัญญาฉบับพิเศษสั้นๆไปก่อนเพื่อที่จะอยู่กับวงเนี่ยต่ออีกประมาณ หก เดือนถึง หนึ่ง ปี และก็ทำงานร่วมกัน สี่ คนแบบนี้ต่อไปกับทางค่าย วาย จี หลังจากนี้เนี่ยก็ค่อยมาปรึกษากันต่อว่าจะยังไงนะครับแต่ทุกอย่างในตอนนี้เนี่ยยังเป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้นนะครับแต่ว่าสื่อเกาหลีเขาก็อัปเดตมาประมาณนี้ต้องมารอดูกันว่าจะมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมหรือเปล่าและโรเซ่นั้นต่อสัญญากับทางค่ายแล้วจริงๆไหมเรื่องนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปฝากกดไลค์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับอันยอง